พบร่างแล้วนะครับคุณผู้ชม ชายพลัดตกเรือหาปลาที่ บ้านทาเมื่อวานนะครับ บ้านทุ่งยาวตำบลทาสบเส้าอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนโดยวันนี้นะครับ ทางสมาคมกู้ภัยอมรินทร์ใต้จังหวัดลำพูนและก็ กู้ภัยสมาคมกู้ภัยร่มฟ้าป่าซาง รวมไปถึง เทศบาลตำบลทาปาดุกหน่วยงานป้องกัน ร่วมปูพรมทางน้ำโดย ตอนเช้าได้ใช้เรือเดินบนพื้นผิวน้ำแต่ยังไม่เจอนะฮะต่อมานะก็เลยได้เดิน ไปทาง น้ำโดยที่ ลอยคอนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ได้ไปพบ ร่างผู้เสียชีวิต ติดอยู่ที่ขอนไม้ หรือว่าต้นไม้บริเวณหน้าป่าช้า ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ 1 กิโลเมตรที่บ้านทุ่งยาวที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมกับนิติเวชนะครับ ก็ได้ชันสูตรพลิกศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้นำร่างของผู้เสียชีวิตกลับไปบำเพ็ญกุศลศพ ที่บ้านทุ่งยาว ตำบลทาสบเส้าอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเป็นที่เรียบร้อย ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณแตนเจ้าภาพนะครับ กับชาวบ้านและก็เจ้าที่กู้ภัยทุกหน่วยงานที่ได้เข้ามาช่วยเหลือในวันนี้ และโดยเฉพาะทางชาวบ้านได้ ขอบคุณทางชาวบ้านแตนเจ้าภาพ และก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยตัวนะครับที่เปิ้ลได้มาทำกับข้าวกับป่าให้กินตั้งแต่เมื่อวันที่ผ่านมา คือชาวบ้านเนี้ยครับเปิ้ลสามัคคีกันมากเลยนะครับคุณผู้ชม โดยที่ว่า ชาวบ้านเปิ้ลมาทำกับข้าวให้กินทั้งเช้ากลางวันเย็นเลยครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ คือเหมือนเปิ้ลมาทั้งหมู่บ้านเลยครับ คือการที่ชาวบ้านมาทั้งหมู่บ้าน เราไม่ได้เรียกว่าชาวบ้านมามุงดู เราเรียกว่าชาวบ้านมาให้กำลังใจกับญาติผู้เสียชีวิต และ มา ทำกับข้าวกับป่าให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ เหนื่อยจากการลงน้ำไปกินได้มีกำลังที่จะช่วยเหลือ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ ทางแม่รจนา เจ้าที่กู้ภัยอมรินทร์ใต้จังหวัดลำพูนการกับผู้สื่อข่าวว่า ในรอบนี้ การที่ค้นหาในตอนนี้อาจจะล่าช้าเนื่องจากมี กระแสน้ำแรงเชี่ยวแรงอยู่ หรือว่าใบไม้ผักตบชวาอย่างแบบนี้ติดข้างๆริมน้ำเราไปฟังเสียง สัมภาษณ์ของแม่รจนากัน ไปพร้อมๆกับบรรยากาศ กันนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับทางญาติผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แจ้งว่า แฟนแกที่เป็นผู้สูญหายอ่ะจะหาปลาบริเวณนี้ แล้วก็พบเรืออยู่ตรงเหนือสันเขาเรียกอะไรนะคลองส่งน้ำตรงนี้ค่ะเราก็เลยค้นหาทำการเอาเรือตีค้นหาตีน้ำเพื่อให้มันเป็นกระแสน้ำขึ้นมา ถ้าเกิดว่าร่างแกติดข้างล่างก็จะลอยขึ้นมาไงแต่เราค้นหาแล้วตอนนี้ไม่เจอ แล้วมีคนมายืนยันอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่มีคนมายืนยันกับทางกู้ภัยว่า พบ ว่าเรือกับคนอ่ะตกไปอีกฝั่งน้ำแล้ว ตอนนี้เราก็เลยจะยุติการค้นหาของฝั่งนี้แล้วลงไปค้นหาข้างล่าง
แล้วจุดตรงที่เขา หาปลาครับ ตรงวางข้าวปลาเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวยังมีมันเป็นเบ็ดราวที่แกวางก็ยังเป็นราวเบ็ดที่แกปักไว้นะคะเมื่อกี้ทางทีมเรือก็ได้ดึงราวเบ็ดสาวตามราวเบ็ดที่แกปักไว้อะก็ไม่เจอเบ็ดแต่ว่าไม่เจอร่างหรือไม่เจอคนอะไรประมาณนี้ พอเราลงไปตามน้ำก็เมื่อกี้ เราก็ไปเจอ ก็ขอแสดงความเสียใจกับทางญาติเราไปเจอเป็นร่างของครูนะคะอดีตครูชื่อครูน้อยเนาะเจอว่าร่างติดอยู่ข้างล่าง